ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมยังไม่ถึง72ชั่วโมงข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยเขมรก็เริ่มบิดพลิ้วแล้วครับขอรายงานประเด็นนี้ก่อนนะครับเป็นข่าวดีของประเทศไทยเราที่เริ่มมีการปฏิบัติการอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือภาพของทหารไทยนะ พี่ๆทหารไทยได้ร่วมกันติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์พร้อมกับมีการปักธงชาติไทยนะครับตามแผนที่ที่ฝั่งไทยยึดมั่นก็คือ1ต่อ 50,000 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยแล้วก็ชาวบ้าน หนองจานจังหวัดสระแก้วนะครับ คือเรื่องประเด็นของการสร้างรั้วและก็การวางแนวตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเป็นแนวคิดที่มีมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ไทยกับเขมรเนี่ยปะทะกันนะครับแล้วก็เริ่มเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะหลักๆก็ต้องขอบคุณทางมูลนิธิกันจอมพลังด้วยนะครับที่ ช่วยสร้างบังเกอร์นะครับตามที่กองทัพบกได้ออกมาประกาศว่าโห มีการช่วยสร้างบังเกอร์ที่มั่นกว่า 91 บังเกอร์มูลค่าหลายล้านบาทนะครับณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยารวมถึงอีกหลายพื้นที่ในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นบังเกอร์ที่สร้างความแข็งแรงมั่นคงสามารถปกป้องชีวิตของทหารไทยได้หลายร้อยหลายพันชีวิตเลยทีเดียว แน่นอนภารกิจยังไม่จบสิ้นนะครับการเดินหน้าสร้างรั้วหรือเอาเบื้องต้นก่อนก็คือการนำคอนเทนเนอร์นะครับมาวางเรียงไว้เป็นกำแพงเพื่อประกาศให้ทางฝั่งของเขมรได้รับรู้รับทราบว่าเฮ้ยนี่คือแผ่นดินไทย ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปซึ่ง ถือว่าเป็นการทำงานที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ต้องยอมรับว่าทุกฝ่ายเองเนี่ยก็เห็นตรงกันว่า ยังไงก็ตามภารกิจสำคัญก็คือการห้ามเขมรเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยในช่วงเวลาที่บรรยากาศมันยังคงมาคุเอาแน่เอานอนไม่ได้ไว้ใจอะไรไม่ได้ดังนั้นการวางรั้วคอนเทนเนอร์เบื้องต้นถือว่าเป็นอะไรที่ต้องรีบทำให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับก่อนที่จะถึงเวลา72ชั่วโมงหลายคนอาจสงสัยนะว่า72ชั่วโมงเนี่ยจะครบเมื่อไหร่นะครับทบทวนกันหน่อย เรากับเขมร ได้ทำข้อตกลงหยุดยิง72ชั่วโมง เมื่อวันที่27ธันวาคมเวลา 12 นาฬิกาเที่ยงตรง ซึ่งจะครบ24ชั่วโมงก็คือตอนเที่ยงตรงของวันที่28ธันวาคม จากนั้น วันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับตอนเที่ยงตรงครบ 48 ชั่วโมง หมายความว่าในวันที่ 30 ธันวาคมนี้ครับเวลาเที่ยงตรงจะครบกำหนด 72 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ แต่ว่าล่าสุดมีรายงานเหมือนที่ผมเกริ่นไว้ช่วงต้นคลิปเลยครับว่าณปัจจุบันเนี่ย เขมรมีอาการตบัดสัตว์คือพวกเขมรเนี่ยเรื่องสัจจะมันไม่มีอยู่แล้วนะครับมันพร้อมบิดพลิ้วมันพร้อมที่จะพลิกลิ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยน่าจับตามองคือเอาอัปเดตแรกก่อนล่าสุดเนี่ยนะครับทาง โฆษกกองทัพบกระบุชัดว่าตรวจพบ อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนจากฝั่งเขมรเนี่ย ล้ำอธิปไตยไทยในเขตจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์ มากกว่า 250 ลำนะครับซึ่งจริงๆมันเข้าข่ายละเมิดมาตรการตามข้อตกลง GBC นะ ชี้ว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อที่จะต้องพิจารณาทบทวน ไม่ปล่อยทหารเขมร 18 คนตามเงื่อนไขนะ เพราะดูแล้วเนี่ย เขมรเองเนี่ยนะครับจะยังไม่จบง่ายๆนะครับโดยรายงานบอกว่า ตรวจพบโดรนเนี่ย หลายพื้นที่เลยนะ คือถ้าดูตามพื้นที่มีช่องบกช่องอานม้าเขา สัตโสมซัมแต่โดนตวนช่องกลาง ปราสาทตาเมืองทมด้วยแล้วก็ช่องสายตะกูด้วย ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันเข้าข่ายยั่วยุแล้วก็ละเมิดมาตรการลดความตึงเครียดอันไม่สอดคล้องนะครับกับการตกลง หรือลงนามเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมเลย ดังนั้นเนี่ยกองทัพบกเองก็ย้ำชัดว่าพฤติกรรมนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าเขมรเองเนี่ย ยังมีท่าทีเป็นปรปักษ์ผมเล่าไปแล้วเห็นท่าทีของฮุนเซนฮุนมาเนตเองเนี่ย ดูแล้วก็อยากจะ สู้อ่ะยังอยากสู้อยู่นะครับ ซึ่งความชัดเจนล่าสุดเนี่ยมันตอกย้ำมาอีกนะครับ จากรายงาน ของพี่วาสนานานุ่วมนะครับที่ออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจ คือแกเนี่ยบอกว่าทางกองทัพบกเนี่ย อาจไม่มั่นใจข้อตกลงบางอย่างนะ เพราะว่ามีรายงานเหมือนกันว่าทหารในพื้นที่ของไทยเราเนี่ยออกมาอัปเดตข่าวว่าทหารเขมรในพื้นที่เขาวิหารเนี่ย รีบซ่อมถนนหลังจากที่ F16 ไทยไปถล่มทางขึ้นนะ แต่พอซ่อมเสร็จ นะครับก็มีรายงานว่าเขมรเนี่ยเอาปืนขึ้นมาแทนก็เหมือนจะเป็นสัญญาณนะครับว่าเตรียมพร้อมที่จะมีรอบที่3หรือเปล่าอันนี้เป็นบทวิเคราะห์ที่ออกมา ซึ่งหากตรวจตามท่าทีตรวจทางอะไรต่างๆแล้วเนี่ย พูดได้เลยนะว่าเขมรเป็นสิ่งที่อันตรายนะ คือ สร้างภาพนะครับอยากจะ ได้สันติภาพนะครับอยากจะ เรียกว่า ไม่อยากให้เกิดสงครามแต่พฤติกรรมต่างๆบริเวณชายแดนตอนนี้ผมพูดเลยว่า มันยังไม่ถึง72ชั่วโมงเนี่ย ก็เริ่มมีอาการที่จะบิดพลิ้วแล้วเดี๋ยวต้องติดตามนะครับว่าหลังครบ72ชั่วโมงเนี่ย จะมีอะไรพลิกผันเปลี่ยนแปลงหรือไม่ซึ่งผมเชื่อว่าเราไม่ควรจะไว้ใจเขมรเด็ดขาดนะเหมือนที่ผมพูดเรื่องรั้วคอนเทนเนอร์นะครับที่มีการนำมาติดตั้งแล้วนะครับแล้วบริเวณที่ติดตั้งเนี่ยเป็นบริเวณที่ ถ้าพูดจริงๆถ้าเปิดแบบ full option คือหยุดยิงกันไปเนี่ยเดี๋ยว พวกเขมรกลับมาเนี่ยนะครับมันชัดเจนมากอย่างกรณีที่บ้านจานเนี่ยนะครับ ทหารไทยของเรา ได้ทำตามมาตรฐานก็คือคืนพื้นที่ของไทยกลับคืนมานะครับ มันก็จะมี หลักเขตแดนที่47และก็46แต่ว่าทหารไทยของเราเนี่ย สามารถที่จะยึดคืนพื้นแผ่นดินไทยไปจนถึงเส้นน้ำเงินน่ะก็คือ ยึดลึกเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่า ฝั่งที่เป็นบ้านเรือนของเขมรที่ล้ำมาเนี่ยก็ยึดได้ทั้งหมดนะครับ ผมถึงบอกว่าการวางตู้คอนเทนเนอร์หรือการเร่งสร้างรั้วนะครับหรือสร้างความมั่นคงในพื้นที่ถือว่าสำคัญเพราะว่ายังไงเขมรนะครับก็ยังคงทำตัวเป็นปรปักษ์อยู่นะครับแล้วครั้งที่3ถ้ามีนะผมพูดได้เลยว่าน่าจะคุยกันยากแล้วล่ะนะครับเพราะดูจากท่าทีมเขมรเองก็ไม่ยอมจบซึ่งภาพหนึ่งที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าเขมรไม่จบเนี่ยภาพเนี้ยสะท้อนได้เป็นอย่างดีก็คือภาพที่พี่ๆทหารอากาศของไทยเนาะ กำลังล้างแล้วก็ขัด เครื่องบิน F16 นะครับเครื่องบินขับไล่ คือเป็นการทำความสะอาดหลังปฏิบัติหน้าที่ อย่างยาวนานนะครับตลอด 20 วันที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ใหญ่ๆ หลายพื้นที่นะครับสร้าง ความได้เปรียบให้กับกองทัพไทยของเราแล้วก็เป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่ ทำให้ไทยเนี่ยทวงคืนแล้วก็ยึดคืนแผ่นดินไทยกลับมาได้นะครับซึ่ง F16 ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือสำคัญน่ะไม่แปลกเลยที่พี่ๆทหารเองก็ ดูแลอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดกับสถานการณ์นี้เพราะอย่างที่บอกว่าเขมรเองนี่มันไว้ใจไม่ได้นะครับถ้ามันจะตบัดสัตว์จะบิดพลิ้วเนี่ยยังไงเราก็ ต้องนำ F16 นะครับกลับมาเพื่อปฏิบัติภารกิจอีกนั่นเองครับ แล้วก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่ากองทัพเรือก็ยังตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารเกลื่อนบ้านหนองรี หลักฐานชี้ชัดนะครับว่าเขมรยังคงละเมิดอนุสัญญาออตตาวาครอบครองและใช้อยู่แต่เขมรก็ยังปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ซึ่งภาพของทุ่นระเบิดที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ก็กลายเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่มันชัดเจนมากว่าโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับตอนนี้น่าจับตามองทุกฝีก้าวมากๆเลยนะครับและถ้าหากพูดถึงการอัปเดต ของทางฝั่งรัฐบาลไทยนะโดยเฉพาะในส่วนของ นายอนุทินนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็เดินทางไปที่บริเวณปราสาทตาควายนะครับเพื่อสำรวจพื้นที่นะครับหลังจากที่ยึดคืนมาได้สำเร็จเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแม้กระทั่งตัวผู้บริหารประเทศเองเนี่ยก็ยังรู้สึกได้เลยนะว่าภารกิจมันไม่ง่ายเลยนะครับเพราะแต่ละพื้นที่ก็มีอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าทหารไทยก็ทำหน้าที่นะครับได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับในการทวงคืนผืนแผ่นดินไทยกลับมานะครับอย่างณปัจจุบันนี้ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับข่าวดีหลายๆจุดที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าอย่างพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับที่มีการปะทะกันแล้วก็มี สถานการณ์ที่อาจจะแบบพังถล่มลงมาเนี่ยนะครับหรือจากรายงานล่าสุดที่มีการรายงานว่า ปราสาทตาเมือนธมของไทยที่โอ้โหสู้รบเป็นพื้นที่สู้รบสำคัญตลอด 20 วันเนี่ย ได้รับความเสียหายบ้างเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับล่าสุดเนี่ยกรมศิลปากรของไทยก็ออกมายืนยันนะว่าซ่อมได้ตรงไหนมีธงไทยโบกอยู่ เดี๋ยวกรมศิลป์จัดให้นะครับจะบูรณะกลับมาให้เป็นสภาพเหมือนเก่าขออย่างเดียวนะครับขอให้ทุกพื้นที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยทุกอย่างจะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งนั่นเองครับนี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ